ก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่เกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำในพื้นที่อำเภอจุนอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะแรงลมเนี่ยทำให้ต้นไม้หักโค่นบนถนนสายพะเยาเชียงคำกว่า 10 จุดและส่งผลให้กระแสไฟฟ้าในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้ดับนานนับ3ชั่วโมง หลายพื้นที่ในภาคเหนือมีพายุฤดูร้อนมีลมแรงค่ะไม่ว่าจะเป็นที่น่านเชียงใหม่แล้วก็อีกหลายจังหวัดฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้หลายคนคาดหวังนะคะว่าจะช่วยให้สถานการณ์ฝุ่นควันที่เกิดปัญหาต่อเนื่องกันมาเป็น10วันแล้วเนี่ยน่าจะคลี่คลายลงบ้าง ปริมาณฝนตกใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตกหนักที่แพร่ค่ะ 81 มิลลิเมตรเชียงใหม่ 53 มิลลิเมตรพะเยา 43 มิลลิเมตรแต่ปรากฏว่ารายงานคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษช่วงเช้านี้ PM 2.5 ลดลงจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะส่วนใหญ่ยังคงทรงตัวในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพจนถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพอย่างเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงเช้ามีฝนตกต่อเนื่องค่ะการมองเห็นทัศนวิสัยดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังคงต้องสวม PM หน้ากาก N95 เพราะว่าคุณภาพอากาศภาพรวมเนี่ยยังกระทบต่อสุขภาพ แต่ที่แม่ฮ่องสอนหนักเลยค่ะฝุ่น PM 2.5 226 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปาย PM 2.5 208 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ